ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฮอตซี่ นอกจากการนำสารสกัดมาพัฒนาเป็นสูตรที่มีเอกสิทธิ์เฉพาะ ยังมีขั้นตอนการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมแตกตัวช้า ทำให้มีปริมาณวิตามินและแร่ธาตุอยู่ในร่างกายอย่างคงที่ ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วนวัตกรรมแตกตัวช้ามีความพิเศษยังไง สมมุติให้ลูกบอลเล็กๆเหล่านี้แทนวิตามินและแร่ธาตุ นวัตกรรมแตกตัวช้าจะเป็นการนำวิตามินและแร่ธาตุเข้าไปไว้ในลูกบอลพิเศษขนาดใหญ่อีกชั้นหนึ่งทำให้วิตามินและแร่ธาตุต่างๆคงอยู่ในร่างกายได้ดีขึ้นกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไป 8-10 เท่า จึงได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจนสังเกตได้อย่างชัดเจน แต่ในผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีกระบวนการผลิตด้วยนวัตกรรมแตกตัวช้า วิตามินและแร่ธาตุจะถูกขับออกทางปัสสาวะภายในเวลา 2-3 ชั่วโมง ดังนั้นร่างกายจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงเพียง2% เท่านั้น ด้วยเหตุนี้การผลิตด้วยนวัตกรรมแตกตัวช้า จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนและเกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด เรียกคืนผมสวยสุขภาพดี เรียกฮอร์ซี่นะครับ